ตีหนึ่งตีหนึ่งพี่มันอยู่ขวามือแล้วเนี่ยพี่
ไหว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 
ไหวอะไรล่ะพี่
ไม่ไม่ลองต้องลองต้องลองลบไม่เป็นไร
เป็นพี่
มามามาขอจริงจังละมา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 
ผมจะไปเหลือใดแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่งตอนแรกจากผมจะขึ้นขึ้นตอนนี้แม่งผมลดแล้ว
ไม่มันเป็นอะไรไม่รู้อะในดิส
ได้ยินแล้ว เล่นก่อนมา
เขาเปิดมาในเกมพี่เปิดมาในเกม
พี่เขาเปิดใหม่ในเกม
ไม่คือในเปิดในเกม
อ้าวเหรอ
อะไรไม่รู้
เดี๋ยวนี้ดิสมันเอ๋อพี่ดิสมันเอ๋อดิสมันเอ๋อ
เนี่ย มีอะไรแล้ว
ไม่มีปืนเลย ตีนขึ้นตีนขึ้นตีนขึ้นพี่
ตีนขึ้นพี่
พี่เหรอ
ใครสักคนอะตรงพี่มัดมั้ง
ใครสักคนอ่ะตรงพี่มัดมั้ง
เดี๋ยวช่วยให้กบไกลได้เหรอ
เดี๋ยวผมเข้าหลังให้พี่มัดเดี๋ยวผมเข้าหลังให้
เดี๋ยวผมเข้าหลังให้พี่มัดผมเข้าหลังให้
เฮ้ยมันเล่นไม่
โอ้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ย
ไม่มีปืนมีแค่มินิอูซี่
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
มันต้องพยายามก่อน
ตรงไหน
มันถอยไปได้เสือ
เจ็บหนัก
มันเล่นไม่เก่งเสือ
ตามไปช่วย
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
น็อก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 เหลือตัวเดียวตัวเดียว ไปที่ชุบไปที่ชุบเดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่ไป
Double kill.
เสือเสือเสือ
พี่ตู้ตู้มีตู้มีตู้มี
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
พวกเด็กเวรอะ
อินโดนีเซียมาแล้วมาแล้ว นี่ไงมันมาแล้ว
ไอ้วอลไม่มี ไม่ทัน แล้วทำไมกูโดน
Double kill.
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้พี่พี่
เจอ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  เอ ดีสามสามศูนย์
พิษ เอส อี สามสามศูนย์
น็อก
นี่วิ่งผ่านแบบงานดื้อ
Triple kill.
ๆกูช่วยแล้วฟิวกูโคบไปอยู่กูโคบไปอยู่กูโคบไปอยู่โอ้ยไม่ทันละ
เก็บเก็บเก็บ เฮ้ยไปไม่ได้
คุณฟิว อ่ะเราต่อ
สวย
เห็นยังอ่ะ
วางแล้ววางแล้ว
วางแล้วแต่ระเบิดมันอะ
ระวังด้านหลัง
น็อกหนึ่ง ซ้ำแล้ว
สวย